พระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ได้ตรัสกับพุทธบริษัท มีใจความว่า อัตตทีปา ท่านทั้งหลายจงเป็นผู้ มีตนเป็นที่พึ่ง อัตตสรณา จงมีตนเป็นที่ระลึก อนัญญสรณา อย่ามีสิ่งอื่น เป็นที่ระลึกเลย ธรรมทีปา จงมีธรรมเป็นที่พึ่ง ธรรมสรณา จงมีธรรมเป็นที่ระลึก อนัญญสรณา อย่ามีสิ่งอื่นเป็นที่ระลึกเลย พระพุทธองค์ให้เรา เป็นผู้มีตนเป็นที่พึ่งเป็นที่ระลึก มีธรรมเป็นที่พึ่ง มีธรรมเป็นที่ระลึก อย่ามีสิ่งอื่นเป็นที่พึ่งหรือเป็นที่ระลึกเลย ข้อนี้พระพุทธองค์ตรัส ให้เรานั้น เป็นผู้ที่มี การประพฤติ ในการเจริญสติปัฏฐานสี่ ที่จะเป็นที่พึ่ง และเป็นที่ระลึก ของพุทธบริษัท การที่เรามี การพิจารณาเห็นกายในกาย เห็นเวทนาในเวทนาทั้งหลาย เห็นจิตในจิต และเห็นธรรมในธรรมทั้งหลาย นี้พระพุทธองค์ตรัสว่ามีตนเป็นที่พึ่ง มีตนเป็นที่ระลึก มีธรรมเป็นที่พึ่ง มีธรรมเป็นที่ระลึก เพราะนั้นการประพฤติปฏิบัติ วิปัสสนากรรมฐาน ตามแนวสติปัฏฐานสี่ ถือว่าเราได้มาสร้างที่พึ่งที่ระลึกให้กับตัวของเราเอง ซึ่งถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญ และสามารถที่จะดำรงพระพุทธศาสนาไว้ได้ เพราะการประพฤติปฏิบัตินี้ถือว่าเป็นการปฏิบัติบูชา เป็นการบูชาองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าอย่างสูงสุด อามิสบูชาการบูชาด้วยวัตถุสิ่งของ ไม่สามารถที่จะดำรงพระพุทธศาสนาไว้ได้ แต่การที่เรามาปฏิบัติบูชา ตามคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ถือว่าเป็นการรักษาสืบทอดอายุพระพุทธศาสนา เพราะฉะนั้นการที่ ทุกรูปได้มาประพฤติปฏิบัติถือว่าเรามา สร้างที่พึ่งให้กับตัวเราเอง วันนี้เป็น วันที่7ของการประพฤติปฏิบัติ วิปัสสนากรรมฐาน เราก็จะมีการ ศึกษาเรียนรู้เพิ่มเติม ในเรื่องของการ เดินจงกรมให้ มีความละเอียดมากขึ้น เพราะว่าเมื่อจิตของผู้ปฏิบัติได้อยู่กับอาการเคลื่อนไหวของเท้า ได้ละเอียดมากขึ้น สมาธิของเราก็จะดีขึ้น ก็ทำให้เกิดปัญญาเห็นสภาวธรรมตามความเป็นจริง เพราะนั้นการเดินจงกรม พระพุทธเจ้าได้ตรัสไว้ใน หมวดอิริยาปถปัพพะ ว่า คัจฉันโตวาคัจฉามิติปชานาติ เมื่อเดินก็รู้ว่าเรากำลังเดินอยู่ เมื่อเดินก็รู้ว่าเรากำลังเดินอยู่พระองค์ไม่ได้แสดงรายละเอียดถึงการเดินว่ามีกี่ขั้นตอน แต่พระอรรถกถาจารย์ท่านได้มาขยายอธิบายให้เราได้ทราบว่าการเดินนั้นจะแบ่งออกเป็น6ขั้นตอนหรือ6ระยะ ในการก้าวเท้าไปก้าวหนึ่ง ท่านได้แสดงไว้ว่าตโตเอกปทวารัง อุทธรณะอติหรณะ วิติหรณะ โวสัชนะ สันนิสินทนะสันนิรุมพนะวเสนะ ชะโคทาเสกโรติ ซึ่งแปลว่า เบื้องหน้าแต่นั้น บุคคลได้ทำการก้าวเท้าไปก้าวหนึ่ง เอกปทวารัง วาระแห่งการก้าวเท้าไปก้าวหนึ่ง ชะโกฏฐาเส ทำให้เป็น6ส่วน อุทรณะก็คือการยกส้นเท้าขึ้นแล้วกำหนดว่ายกส้นหนอเนี่ย อติหรณะ แล้วก็เปิดปลายเท้าขึ้นกำหนดว่ายกหนอ วิติหรณะนำไปสู่ทิศทางที่ต้องการแล้วก็ ย่างหนอ จากนั้นก็โวสัชนะก็คือลดเท้าลงครึ่งหนึ่งกำหนดว่าลงหนอ สันนิสินทนะก็แปลว่า เอาปลายเท้าเนี่ยแตะพื้นกำหนดว่าถูกหนอ จากนั้นก็ สันนิรุมพนะก็กดส้นเท้าลงจนเท้าสัมผัสพื้นแนบกับเท้าเต็มฝ่าเท้าพอดี กำหนดว่ากดหนอ เพราะนั้นการเดินจงกรมจึงแบ่งออกเป็น6ขั้นตอน หรือ6ระยะในการก้าวเท้าไปก้าวหนึ่ง ขั้นตอนแรกคือการยกส้นเท้าขึ้นกำหนดว่ายกส้นฝ่าเท้านิ่งก็หนอ จากนั้นก็ยกปลายเท้าขึ้นกำหนดว่ายก ฝ่าเท้านิ่งก็หนอ ไม่เกิน1ฝ่ามือจากพื้น จากนั้นก็ย่างเท้าไปข้างหน้าประมาณ3ใน4ของช่วงเท้า เวลาย่างกำหนดว่าย่างสุดอาการย่างก็กำหนดว่าหนอ จากนั้นขั้นตอนที่4ก็ลดเท้าลงครึ่งหนึ่งเวลาลงกำหนดว่าลง ครึ่งหนึ่งพอเท้านิ่งก็หนอ ขั้นตอนที่5ก็การแตะปลายเท้าลง จนเท้าสัมผัสพื้น พอเท้าถูกก็ถูกหนอ จากนั้นขั้นตอนที่6ก็กดส้นเท้าลงจนเท้าแนบกับพื้นเต็มฝ่าเท้าพอดี ก็กำหนดว่ากดหนอ จากนั้นการเดินจังหวะที่6ก็จึงต้องใช้ กำลังของสติสมาธิมากขึ้น กำลังขามากขึ้น ดังนั้นผู้ที่มีกำลังดีเราก็เดินจงกรมระยะที่6เดินจงกรมระยะที่6ก็ใช้เวลาประมาณ1ชั่วโมงนั่ง1ชั่วโมง แต่ถ้าหากว่า เรามีปัญหาเรื่องสุขภาพกำลังเท้าไม่ดี เราก็เดินจงกรมในระยะที่เราถนัดระยะที่1ที่2หรือที่3ผู้สูงอายุก็ควรที่จะเดินจงกรม ไม่สูงมากนักไม่เกินระยะที่3ก็จะทำให้เราได้สติได้สมาธิ ถ้าเราเดินระยะสูงแล้วเท้าเราสั่นไม่นิ่ง ทำให้เราพะวงถึงการที่จะล้ม มันก็จะไม่ได้สมาธิ เพราะนั้นให้เราเดินในท่าที่เราถนัด ก็จะทำให้การปฏิบัติของเรานั้น มีการพัฒนาขึ้นโดยลำดับ เพราะนั้นการเดินจงกรมถือว่าเป็นการพัฒนาสติให้อยู่กับการเคลื่อนไหวของเท้า ฉะนั้นในช่วงเช้า เราก็ได้ฝึก ในการประพฤติปฏิบัติ ก่อนที่จะเดินก็จะสาธิตวิธีการเดินให้สักเล็กน้อยแล้วเดี๋ยวเราก็จะได้เริ่มปฏิบัติด้วยการเดินจงกรม และนั่งสมาธิเป็นลำดับไป ก็จะเดินจงกรมในระยะที่6ให้เป็นตัวอย่างสักเล็กน้อย เวลาที่เรา กำหนดรู้ว่าการ ยืนเสร็จเรียบร้อยเมื่อเราเก็บมือเรียบร้อยแล้ว <coughs> พยายามกำหนดต้นจิตก่อนตั้งแต่ที่เราจะเริ่ม เก็บมือ อยากยกหนอก็ยกหนอมาหนอมาหนอ มาหนอถูกก็ถูกหนอ จากนั้นก็ระลึกรู้ถึงอาการ ยืน ยืนหนอ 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 สายตาก็มองไปที่ข้างหน้าประมาณ 1-2 เมตร กำหนดต้นจิตก่อนที่เราจะเดิน อยากเดินหนอ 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 กำหนดเดินจงกรมในระยะที่6ยกส้นหนอ ยก หนอ ย่างหนอ ลงหนอ ถูกหนอ กดหนอ ยกส้นหนอ ยกหนอ ย่างหนอ ลงหนอ ถูกหนอ กดหนอ ยกส้นหนอ ยกหนอ ย่างหนอ ลงหนอ ถูกหนอ กดหนอ ยกส้นหนอ ยกหนอ ย่างหนอ ลงหนอ ถูกหนอ กดหนอ ก้าวสุดท้าย ยกส้นหนอ ยกหนอ ย่างหนอ ลงหนอ ถูกหนอ กดหนอ ยืนหนอ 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 กำหนดต้นจิตอยากกลับหนอ อยากกลับหนอ อยากกลับหนอ กลับ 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 หนอ ยืนหนอ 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 กำหนดต้นจิต อยากเดินหนอ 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 กำหนดเดินจงกรมระยะที่6ยกส้นหนอ ยกหนอ ย่างหนอ ลงหนอ ถูกหนอ กดหนอ ยกส้นหนอ ยกหนอ ย่างหนอ ลงหนอ ถูกหนอ กดหนอ ก้าวสุดท้ายยกส้นหนอ ยกหนอ ย่างหนอ ลงหนอ ถูกหนอ กดหนอ นี่เป็นการเดินจงกรมระยะที่6การยกเราก็จะไม่ยก ต่ำเกินไปหรือสูงเกินไป ต่ำเกินไปเวลาที่เราจะลงเนี่ยบางทีเท้าเราจะถูกพื้น เร็วมันก็จะสะดุ้งเพราะว่าเรายกเท้าต่ำดังนั้นการยกก็ไม่เกิน1ฝ่ามือจากพื้น ทำให้เรารู้สึกถึงอาการที่เคลื่อนเท้าลงไปได้ดี เพราะนั้นการเดินจงกรมระยะที่6ก็ต้องใช้กำลังขากำลังสมาธิ กำลังของสติมากขึ้นก็จะทำให้ เราเกิดการพัฒนาสติได้มากขึ้น ก็ขอให้เริ่มประพฤติปฏิบัติด้วยการเดินจงกรมและนั่งสมาธิเป็นลำดับไป